บ่อนี้ใช้อนุบาลหอยเชอรี่นะคะ แต่ว่าก็เก็บหอยขมมาจากนาน่ะ มาปล่อยด้วยนะคะ ทีนี้ตอนนี้นะคะ นี่เห็นไหมพี่น้อง หอยขมเนี่ย ออกลูกมาเต็มเลย <laughs> ความแตกต่างนะคะ อันนี้คือหอยขมนะ ก้นมันจะแหลมๆนะคะ หอยเชอรี่คือตัวนี้ก้นมันจะมนๆนิดนึงนะคะ อันนี้ลูกหอยเชอรี่ ท้ายก็จะเก็บลูกหอยเชอรี่ออกนะคะ ไม่งั้นมันจะกินพืชตายหมด นี่นะคะ อันนี้คือหอยขมนะพี่น้อง คือที่เกาะเกาะอยู่เนี่ย ที่เกาะเกาะกิ่งเพกาอยู่เนี่ย คือมีแต่หอยขม เนี่ยค่ะ ก้นมันจะแหลมๆเนี่ยเห็นไหม คือเกาะเกาะอยู่เนี่ย คือมีแต่หอยขมนะคะ เนี่ยหอยขม หอยเชอรี่คือตัวนี้ ท้ายก็จะแยกออกนะคะ ไม่งั้นมันจะกินจอกในบ่อตายเรียบนะคะ ต้องเอาออก คือพอมันสัก 15 หรือ 30 วันเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นตัวแบบนี้นะคะ หอยเชอรี่นะ ก็จะเริ่มเป็นตัวที่เราสามารถมองเห็นได้แล้วก็จับออกได้นะคะ อันนี้ท้ายก็จะจับหอยเชอรี่ออกนะคะ หอยขมนี่ปล่อยไว้ในบ่อนี้นะคะ เพราะว่าหอยเชอรี่เนี่ยเป็นหอยที่กินจุ แล้วก็น้ำก็จะเสียเร็ว แต่บ่อนี้ท้ายจะไม่ให้น้ำเสียเลยนะคะ บ่อนี้เกือบเดือนแล้วค่ะ คือท้ายจะใช้จอกเนี่ย เห็นไหมคะ บำบัดน้ำเสีย แต่ตัวนี้พี่น้องผักตบนะคะ ผักตบเนี่ย คือบ่อเสียเร็วมากนะคะ ต้องถ่ายน้ำออกนะคะ พยายามอย่าเอาผักตบมาลงนะคะ คือพอกับหอยเชอรี่ คือหอยเชอรี่เล็กเนี่ยกินน่ะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าหอยเชอรี่โตเนี่ยกินเนี่ยเขาจะกัดแบบนี้ค่ะ เขาจะกัดเนี่ยออก แล้วทีนี้ส่วนนี้มันจะเน่า แล้วมันจะทำให้น้ำเสีย อันนี้คือหอยเชอรี่เล็กเนี่ยก็คือผักตบอยู่ได้นาน ทีนี้ของที่เขากินนะคะ นี่ก้านเพกานะคะ จะน้ำก็ไม่เสียนะคะ น้ำก็ไม่ค่อยเสีย ทีนี้อันนี้น้ำก็ไม่ค่อยเสียนะคะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะแค่นั้นนะคะ กาบกล้วยก็เป็นอาหารของเขาได้นะคะ อันนี้อยู่ได้แบบ 2-3 อาทิตย์เลยพี่น้อง แล้วเขาก็จะค่อยๆกินแล้วก็จะหมดไปนะคะ เป็นอนุบาล บ่ออนุบาล ใส่นิดเดียวพี่น้องไม่ต้องใส่เยอะ หอยขม อยากให้ดูนะคะ หอยขมเนี่ย เอามาลง ก็เอามาลงเรื่อยๆพี่น้อง 30-40 ตัวมั้งอยู่ในนี้นะคะ แต่มันก็ออกลูกเยอะมากนะคะ อยู่ตามริมเนี่ยคือหอยขมทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไข่หอยเชอรี่นะคะ ที่เก็บมาจากบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ นี่บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เพาะอีกแล้วนะคะ 10 ลัง เดี๋ยวต้องไปเก็บมาใส่อีกนะคะ อันนี้ดู นี่ให้ดูนะคะ นี่คือเขาฟักเป็นตัวแล้วนะคะ เขาฟักเป็นตัวแล้วเขาก็จะหล่นลงไป นี่นะคะไอ้ดำๆเนี่ยคือเขาฟักเป็นตัวแล้วนะ เนี่ยเป็นตัวแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะหล่นลงไป แต่เราจะเห็นตัวเขาประมาณสักครึ่งเดือนหรือ1 เดือนนะคะ ถ้าเขากินจุๆก็จะ1 เดือนก็จะเป็นตัวที่เราสามารถเก็บออกได้นะคะ เดี๋ยวจะหาให้ดูนะคะ ที่เป็นตัวนะ อันนี้มีแต่หอยขมพี่น้อง หาหอยเชอรี่ยากมากนะคะ หอยเชอรี่คือท้ายเอาออกหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยขมเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะคะเป็นหอยขมนี่ หูชันๆแต่ตรงนี้เป็นหอยเชอรี่นะคะไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย นะคะหอยขมกับหอยเชอรี่ตัวนี้ ตัวเล็กๆนี่เป็นหอยเชอรี่นะคะ อันตัวใหญ่ๆนี่คือหอยขมนะ ก้นมันจะแหลมๆนะคะ เราก็จะไม่จับออกเนาะ ก็จะจับแต่หอยเชอรี่ออกนะคะ จะเป็นเม็ดแค่นี้ อันนี้คือหอยเชอรี่นะคะ อันนี้ประมาณ15 วัน 10 วัน 15 วัน ถ้าก็จะจับออกมาใส่บ่อนี้ เพื่อเอาไปใส่บ่อขุนบ่อใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าตัวที่อยู่ในนี้นะคะ พันแม่พันธุ์นะคะ เป็นบ่อเริ่มแรกเลยนะคะ ที่ให้สามีตัดโอ่งให้แล้วทีนี้ ไปตลาดนะคะ แล้วก็ไปขายของที่ตลาดทีนี้ เขาก็เอามาขายนะคะเขาไม่ได้ต้มนะคะ ทีนี้เขาขายไม่ได้พี่น้อง เขาขายไม่ได้เขาก็เลยให้ถุงละ10 บาท ถุงหนึ่งก็มีประมาณ10 กว่าตัวนะคะ ท้ายก็จับลงมาปล่อย ก็ปล่อยมันแบบไม่ได้เลี้ยงนะคะ ก็จับมาปล่อยแล้วก็จับเอาไปกินบ้างอะไรมั่ง แล้วไม่ได้เลี้ยงนะคะ มันก็ไม่ตาย <laughs> คือมันไม่ตายนะคะ ดูตัวนี้ คือตัวนี้ตัวใหญ่สุดละพี่น้อง นี่คือตัวนี้นะคะ แล้วตอนนี้มันไม่เริ่มไต่ละ มันไม่ไต่ละก็เลยคิดว่ามันน่าจะตาย <laughs> เอาไปทีนี้ พอเอามาปล่อยเดือน2 เดือนนะคะ ก็เอาผักเอาอะไรโยนให้บ้าง แต่ว่าน้อยมากนะคะ ทีนี้ เห็นไหมคะมันก็เริ่มไข่ ทีนี้มันเริ่มไข่พี่น้องมันเริ่มไข่แบบนี้นะคะ ไข่แล้วก็ปล่อยให้มันตกลงไปตกลงไปทีนี้มันไม่เหลือ เหมือนตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขากินนะคะมันก็คือ เหลือน้อยก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะคะ แถวนี้ก็จะมีหมดเลยนะพี่น้อง ทีนี้ ไทยก็จับกินไปเรื่อยๆ ทีนี้มันก็แบบ ขยายพันธุ์เยอะมากนะคะแล้วก็แบบ แล้วไทยก็กินนะคะกินไปเรื่อยๆนะคะใส่ส้มตำก็5ตัว10ตัวเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะมาใส่ส้มตำทีนี้ก็เลย เลี้ยงเป็นจิตจลักษณะนะคะพอไข่มันเยอะขึ้นไทยก็เลยไปหาวิธีในการที่จะทำบ่ออนุบาลทำบ่อนั่นมานี่จนกลายเป็นตอนนี้ขยายเป็น3บ่อแล้วนะคะมีบ่ออนุบาลแล้วก็บ่อขุน แล้วก็ ตอนนี้มีหอยขม แล้วก็หอยขี้กระต่ายหอยนานะคะอยู่ 2-3 ตัวนะคะในบ่ออนุบาล อันนี้คือบ่อเริ่มแรกที่ไทยเลี้ยงเลยนะไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงด้วยนะคะเอามาเป็นบ่อปลาแล้วก็ ในนี้มี บ่อปลา ปลาไม่โต มาเป็นบ่อกบ กบไม่โต <laughs> นกมากินหมดเลยนะคะนกเกาะแถวนี้กินหมดเลย นะบ่อกบ กบไม่โตเอากบทั้งหมดไปปล่อยนานะคะแล้วก็น้ำใส่ แล้วก็ปลาอยู่ประมาณ 2-3 ตัว ก็ไม่โต ก็ได้เอาหอยมาปล่อยนี่แหละค่ะจนกลายเป็นบ่อหอยพี่น้องดู วันนี้อันนี้คือไข่วันนี้เลยนะคะเพราะว่าผักตบเพิ่งเอามาลงเมื่อวาน นี่เห็นไหมคะมันไข่เยอะมาก ไข่แบบ วันละ 5-6 รังก็มีนะคะแบบไข่เยอะๆนะคะวันนี้เพิ่มมารู้สึกจะเป็น2 รัง 2 รังที่เห็นนี่แหละค่ะ ประมาณมันก็ 5-6 วันท้ายก็เก็บทีนึงก็แบบ10 รังนะคะ ประมาณนี้นะคะผักบุ้งเนี่ยสังเกตหลายทีแล้วนะคะคือบำบัดน้ำ แต่หอยเชอรี่ไม่ค่อยกิน ผักบุ้งเนี่ยนะคะท้ายก็ปล่อยแล้วก็ ปล่อยผักบุ้งไว้อย่างเงี้ยคือบำบัดน้ำมันเสียช้านะคะแต่ผักตบนี่น้ำมันเสียเร็ว คือผักตบรอบนี้ถ้ามันตายหมด ท้ายก็จะถ่ายน้ำออกนะคะอันนี้คือถ่ายน้ำเดือนละครั้งนะคะคือเอาผักบุ้งมาบำบัดน้ำเสียให้ ทีนี้ผักบุ้งเนี่ยพี่น้องถ้ามันอยู่นานๆอย่างเงี้ยนะคะ คือยอดมันก็กินได้นะคะมันจะสวยมากเลยนะคะเนี่ย ยอดผักบุ้งเนี่ยแล้วก็เก็บใส่มาม่ามั่งอะไรมั่งนะคะ ก็ได้นะคะก็ได้ หอยก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่อยู่ตรงนู้นพี่น้องเห็นไหมเยอะมาก นะคะก็อยู่ในนี้ประมาณ500ตัวได้นะคะหอยอ่ะ คือเอาจริงๆคือซื้อมาปล่อยเรื่อยๆแล้วก็กินไปเรื่อยๆแล้วทีนี้เวลาเราเก็บรังไข่ไปอย่างเงี้ยค่ะ เก็บรังไข่ไปเนี่ยเราเก็บไม่หมดนะมันมี 2-3 ตัวเงี้ย ที่มันเหลืออยู่ในรังไข่เงี้ยค่ะเราเก็บไปไม่หมดเนี่ย พวกเนี้ยค่ะ เราเก็บไปไม่หมดเนี่ย มันก็จะแตกตัวแล้วก็ตกลงไปเงี้ยมันก็เหลือ มันก็ออกมาเป็นตัวโตอยู่นะคะ ก็มีนะคะที่บางตัวก็โตอยู่ มันก็แบบขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้นะคือ500ตัวได้นะคะตรงเนี้ย คืออยู่ในเนี้ยนะคะท้ายก็ไม่เคยนับจริงๆแต่กะด้วยสายตานะคะ ก็อยู่แบบนี้นะคะ นี่เริ่มแรกเลยนะ อันนี้คือปีหนึ่งแล้ว <laughs> ที่ปล่อยมันไว้แล้วมันเริ่มมีไข่เยอะนะคะก็ไม่ได้นับจริงๆกะด้วยสายตาคือ500ตัวแต่วันไหนที่อยากตำส้มตำก็กินเรื่อยนะคะวันไหนอยากกินก้อยหอยก็ จับไปสัก10ตัวก็อิ่มแล้วนะคะ นี่เนาะ อันนี้บ่อเริ่มแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นบ่อขุ่นซึ่งสร้างมาใหม่นะคะ เก็บหอยเชอรี่จากบ่ออนุบาลนะคะแล้วมาปล่อยลงบ่อนี้นะคะเพราะว่า บ่อนี้จะเริ่มกินจุ กินจุแล้วก็แบบว่าเนี่ย คือปล่อยดอกจอกไปเนี่ยเมื่อวานนะคะมันจะหมดเลย จะไปหมดเลยนะคะเขาจะกินจุมากนะคะคือเขาก็ไม่ได้ตัวโตเท่าไหร่นะพี่น้องอันนี้คือ1เดือนเต็มๆเลยนะคะนี่1เดือนเต็มๆก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ1เดือนเต็มๆเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือ1เดือนเต็มๆ เขาก็จะตัวใหญ่ประมาณนี้นะคะตัวไหนที่กินน้อยหน่อยหรือว่าเกิดทีหลังหน่อยก็ เนี่ยเห็นไหม ไอใบไม้ที่มันลีลาวดีที่ร่วงลงมานะคะมันก็จะกินเกือบหมดนะคะ อันนี้ก็จะมีเพกานะคะ ท้ายก็ มี เปลือก แก้วมังกร นะคะ ตัวนี้น่าจะโตสุดแล้วนะ พี่น้อง ดูนะคะ นี่ตัวนี้น่าจะโตสุดในรุ่นนี้แล้วนะคะ นี่คือ ท้ายปล่อยประมาณปลายเดือนที่แล้ว คือเริ่มฟักตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะ ปลายเดือนไม่ใช่ ไม่รู้ว่าปลายเดือน ตุลาเนาะกันยาพฤศจิกา มันประมาณก่อนเดือนกันยาค่ะก่อนเดือนประมาณ25 26เงี้ยแล้วก็เดือนกันยาทั้งเดือนแล้วก็มาถึงเดือนตุลาเกือบวันที่10เนี่ย เนี่ยน่าจะเดือนครึ่งๆได้นะคะ เนี่ยตัวเนี้ย คือมันเป็นรุ่นแรกๆที่ฟักตัวออกมาจากไข่นะคะ แล้วมันก็จะฟักตัวออกมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะไล่กัน ไล่ๆกันนะคะ พอเสร็จแล้วก็ท้ายก็ดึงออกมา พอเริ่มมันตัวขนาดนี้นะพี่น้องมันจะกินแบบอลังมาก เนี่ย แหว่งหมดเลยนะคะ บางอันก็เหลือแต่ราก ท้ายก็เลยต้องเก็บออกมา เก็บออกมาจากบ่ออนุบาล เพราะว่า กลัวว่าน้ำมันจะเน่าแล้วก็จะทำให้หอยขมตายด้วย ก็เลยเก็บออกมานะคะ ก็เอาผักบุ้งมา ผักบุ้งที่นานะคะ มาลุงมาลังมาใส่เลย ให้อันนี้ก็2 อาทิตย์ได้นะคะ บ่อนี้เพิ่งสร้าง2 อาทิตย์ก็เอาอันนี้คือใบตองแห้งนะคะ เอามาใส่ เนี่ย ใบตองแห้งมันก็กินนะ แต่ว่าก็ไม่เยอะ แต่ก็เอามาไว้ให้มันหลบแดดหลบฝนหลบแดดนะคะ ข้างบนก็จะเป็นต้นลีลาวดีนะคะ ต้นลีลาวดีแล้วก็จะมีเสาวรสอยู่ข้างบน ทีนี้สามีก็กางสแลนให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น <laughs> แหล่งเพาะต้นไม้ท้ายเองนะคะ ท้ายชอบเพาะต้นไม้ นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้คือบ่อจะทำให้เป็นบ่อขุนนะคะ มีอะไรก็จะโยนลงมานี่ให้เขาโต ไม่แน่ใจว่า2 เดือนเนี่ยจะโตขนาดไหน เขาบอกว่า หอยเชอรี่4 เดือนสามารถจับขายได้นะคะ จะลองดูว่า เอาลง2 อาทิตย์แล้วอีก2 อาทิตย์ก็จะครบเดือนนะคะ ก็จะแบบจะลองดูว่า4 เดือนเนี่ย เขาจะโตขนาดไหนต้องมาลองดูกันอีกทีนะคะ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่มา2 สัปดาห์ได้2 สัปดาห์พี่น้อง